สวัสดีครับ วันนี้ฮัทถนัดกินนะครับ ตอนนี้อยู่เมืองทองธานีนะครับ จะมาพาไปชิมนะครับ ร้านซูชินะครับ เป็นบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นนะ เนี่ยอยู่ข้างหลังเราเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่านะครับ แต่ว่าฮัทจะถ่ายร้านไม่ได้นะ เพราะในร้านเนี่ยมีบางส่วนมีลูกค้าอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวเราดูแค่หน้าร้านก็พอนะครับ นี่นะครับ ร้านชิเซนนะครับ ร้านนี้มีเข้าโครงการด้วยนะครับ ครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งร้านชิมอาหารกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูร้านกันก่อนนะครับ จะมีอยู่สามราคานะครับ มีสี่เก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า แล้วก็เก้าเก้าเก้านะครับ อันนี้ยังไม่รวมน้ำนะ เดี๋ยวเราดูจากสี่เก้าเก้าก่อน เห็นไหมฮะอันนี้เห็นแล้วนะครับ บวกน้ำสามสิบเก้าบาท เห็นไหมฮะเจ็ดเก้าเก้านี่นะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เริ่มถ่ายได้แล้วครับ ลูกค้าเริ่มทยอยออกมานะครับ ที่เริ่มว่างแล้วครับ นะฮะให้ดูบรรยากาศนะนี่ครับ เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อีกโซนหนึ่งนะครับ อาหารมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาชิมเนื้อวากิว ซูชิวากิวนะโหพูดถึง เฮ้ยมันแผ่นใหญ่ใช้ได้เลยนะ ดูแล้วแบบรู้สึกชอบอ่ะนะ เดี๋ยวหกลองเลยอื้อหือท้ายว่าคำนี้ครับประทับใจมากเลยนะ เออ เดี๋ยวว่าจะสั่งอีก เพราะปกติ ไอเนื้อวากิวที่เคยสั่งมันจะเล็กๆเงี้ย มันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ ถือว่าราคานี้ใช้ได้เลย เนี่ย เดี๋ยวเรามาลองกิน เอ่อ อันนี้นะ ไส้กรอกลมควันดูว่าเป็นไงบ้างอืม อันนี้ฮัทว่า ก็โอเคอ่ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นซูชิโรเอ็นกาวะ เป็นปลาตาเดียวนะ อืม รสชาติสัมผัสนะ คือถ้าไม่บอกนี่ไม่รู้นะว่าเป็นเนื้อปลา คือบางครั้งมันกินเรากินปลาจะมีเขาเรียกว่าอะไร กลิ่นของปลามันเนี่ย เขาว่าเฮ้ยมันนุ่มหยุ่นหยุ่นอร่อยดีอ่ะ เออว่าฮัทชอบนะเนี่ย อันนี้ลองแซลมอน อันนี้เป็นยำแซลมอนมั้ง อืมเพราะว่าเนื้อเขาสดใช้ได้เลยอ่ะ ดีอ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง หอยนางรม ฮัทสั่งไว้สองแบบนะแต่จำไม่ได้ว่ามันเรียกอะไรแต่โอเคมันมีแค่สองแบบเนี่ยนะ เดี๋ยวลองชิมดูดีกว่าเป็นไงบ้าง อืม เฮ้ย ถ้าว่าหอยนางรมเนี่ยอร่อยอ่ะ แต่เมื่อกี้ที่กินที่กินผิดฝั่งนะ ปกติถ้าเขากินเขาจะโรยเอาจากฝั่งนี้ก่อนแต่นี่เมื่อกี้กินผิด เฮ้ยให้ว่าโอเคเลยนะราคาเนี่ยใช้ได้เลยอ่ะ โอ้โหหกละ อืม โหพูดถึงก็ทำมา เขาว่าฮัทประทับใจนะ กินในราคาเนี่ย ชอบเลย อันนี้ก็ ปลาไหลนะ โลปลาไหล อืม เฮ้ย โลปลาไหลหอมอ่ะ โอ้โอเคอ่ะ เขาว่าอร่อยเลยร้านเนี่ย คือกินแล้วบอกอันนี้อร่อย ว่ารสชาติอะไรเงี้ย ถือว่าอร่อยเลยนะ แล้ววัตถุดิบนะว่าแบบมันสดเลยนะ ดีอ่ะ อันนี้ครับว่าฮัทประทับใจนะร้านเนี่ย ดูฮะเดี๋ยวลองกัดดูสิ ไม่รู้ทุกท่านมองเห็นเนื้อหอยไหมนะ แต่ก็ร้อยควันออกเลย เฮ้ยอันนี้ฮัทชอบ อร่อยดี เดี๋ยวมาลองปลาดิบ ปลาทูน่าดูซิ เฮ้ยกลิ่นโอเคเลยนะเพราะบางที่มันจะแบบถ้าไม่แน่ใจนะว่ายังไงคือบางครั้งมันรู้สึกมันมีกลิ่นมันก็แรงนะแต่อันนี้รู้สึก มันหอม อุ๊ยเนื้ออร่อย คืออันเนี้ย เหมือนว่าเขาเตรียมมา แบบละลายฟรีซแล้วอ่ะเพราะบางที่ฮะที่ฮัทกินนะเย็นเจี๊ยบเลยเงี้ยเหมือนแบบมันแช่ฟรีซมาเลยแบบ ไม่รอละลายอ่ะนะเอามาเสิร์ฟ เฮ้ยอันนี้ฮะว่า ถือว่าโอเคอ่ะ โอ้กับข้าวเริ่มมาเยอะแล้วอ่ะ เริ่มกินไม่ทันละ ขยับนิดนึงนะ เฮ้ยแซลมอนก็อร่อย คือ เพราะว่า เขาละลายมาดีอ่ะ อันนี้เป็นสลัดรวมซาซาชิมินะ จะมี วาซาบะ อืมอ๋อมีปูอัด อืมอ๋อมีปลาหมึกด้วย อืม โอเคอ่ะ อันนี้เบคอนเห็ดนะ เบคอนเขากำลังเกมดีเลยนะ แบบถือว่าโอเคอ่ะ อันนี้ก็มีแซลมอนอีกมันอันนี้เขาเรียกเป็นแซลมอนอะไรไม่รู้ฮัดจำไม่ได้แล้ววิธีทำอ่ะนะ เราลองนี้ดูหน่อยว่ามันต่างปกติยังไง อืม ก็ไม่ต่างหรอกมันแค่แร่บางในความรู้สึกนะเขาอาจจะมีวิธีการ แปลกกว่าก็ได้นะแต่เขารู้สึกว่าเออก็ไม่ได้ต่างมาก แต่รู้สึกว่าเนื้อมันบางแค่นั้นเอง เดี๋ยวเรามาชิมกุ้งก่อนดีกว่า อืม ผมว่ากรอบมากเลย อืม อืม ถือว่าอร่อย เดี๋ยวเอา สเต็กแซลมอนดูก่อน รู้เห็นไหมนะอ๋อเห็นเนี่ย อันนี้โอเค ซอส เดี๋ยวมาลองกุ้งดูดีกว่า เดี๋ยวสงสัยกินเสร็จเดี๋ยวต้องไปล้างมือก่อน จริงเขาน่าจะมีนั่นนะ เหมือนกล่องเล็กๆจานเล็กๆไว้สำหรับใส่พวกเปลือกขยะเนี่ยพอมันกินแล้วมันมันวางแล้วมัน มันดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่
ช่วยใส่เปลือก
อืม พูดปุ๊บเขาก็มาให้ เพราะจริงๆแบบฮัทไม่ค่อยชอบนะแบบเหมือนกินแล้วแบบพวกเปลือกกองบนโต๊ะอะไรเงี้ย ต้องมีพวกถาดหรืออะไรมาลองฮะ โอเคนะ ก็โอเคนะรสชาติ เดี๋ยวเรา ชิมเนี่ยครับนี่แซลมอนเป็น เบิร์นด้วยซอสอะไรเนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้วนะแต่เออมันก็ดูน่ากินดีนะ อืม ไม่รู้นะฮะรู้สึกแบบเหมือนกินเป็นมายองเนสอะนะ แต่ถามว่ามัน burn มาก็โอเคอะนะ มันก็หอมดี เรามากินแถวซูชิกันดีกว่า อันนี้โล อืม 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 เฮ้ยโลก็รสชาติโอเคนะใช้ได้ อันนี้ลองเป็นแซลมอน burn ดู อืม ถามว่า แซลมอน burn ของเขาอะ <coughs> อร่อยนะ ไว้บอกบอกอะ ซอสที่นี่เขาเข้มข้นด้วยนะ เพราะกินบางที่อูซอสแบบน่าไม่รู้รสชาติเลย คือถ้าอยากกินแบบ เขาเรียกกินซอสแบบรสชาติแบบค่อนข้างหนักหรือเปล่านะ แต่ไม่รู้นะว่ารู้สึกว่าซอสของที่นี่เนี่ยที่ราดมา เข้มข้นใช้ได้เลย อีกอันหนึ่งครับว่าต้องลองมากินนะ มาเป็นไอโรวากาเมะเนี่ย เพราะว่ามัน ยุ่นๆอร่อยดีอ่ะ แต่จริงๆอาหารเขามีอีกเยอะนะแต่ว่า ฮัทก็สั่งไม่หมดหรอกคือนี่เป็นช่วงช่วงท้ายฮัทก็กินแต่ของที่ที่ชอบอ่ะ แต่บอกเลยครับว่าเนี่ย ซูชิวากิวเนี่ยฮัทชอบมากเลยนะ คือแบบรู้สึกว้าวเลยอ่ะ คือจะไปกินคำแบบเนี้ยที่ฮัทเคยไปกินนะ คือว่าจะเป็นหัวละพันกว่าบาทเนี่ย เออ ถึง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 ได้เจอนะที่ที่เคยไปกินหลายที่มานะ คือถ้าหัวพันกว่าบาทจะเจอแบบนี้ ถ้าหัวร้อยกว่าบาทเนี่ยจะเป็น แบบชิ้นเล็กๆอะไรเงี้ยมันจะไม่ใหญ่แบบดูอย่างเงี้ยนะ แต่ถือว่าโอเคฮะชอบแต่เดี๋ยวขอยกจาน แบบ ซอสมันนะนะเดี๋ยวหก ใส่เสื้อ ดูดิ ชิ้นเบ้อเริ่มเลย อยากให้ดูใกล้ๆเนี่ย อืม อืม ครับบอกว่า คือกินอันนี้ครับรู้สึกโอเคเลยนะ ในพวกเนื้อวากิว หอยนางรมเงี้ย แต่อื่นฮะก็โอเคแต่ที่ฮัทชอบนะ มีอยู่สองอย่างจริงๆนะ มีวากิวกับวากาเมะเนี่ยสองอย่างเนี่ย ที่รู้สึกว่าเออโอเคในราคานี้นะ เพราะปกติพวกวากาเมะที่ฮัทเจอก็คือจะต้อง อัพไปขึ้นหลักพันนะ อันนี้แบบสุดจริงนะ คือถ้าว่าจริงๆมาสั่งแค่อันนี้กินอย่างเดียวก็พอแล้วมั้ง ถ้าว่าก็คุ้มแล้วนะ หอยนางรมอะชอบกินนี่ก็เลยสั่งซ้ำมาอีก อืม อืม ไม่รู้นะฮะชอบหอยนางรมนะ ถ้าไปกินซีฟู้ดนี่ต้องกินหอยนางรมทุกครั้งเลย แต่นี่นานแล้วเนี่ยที่มากินซูชิอย่างนี้แล้วไม่ได้ แล้วมันจะมีแบบหอยนางรมมาปกติไปกินซูชิจะไม่มีหอยนางรมเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเออโอเคนะ อืม เพราะปกติกินซีฟู้ดมันจะมีหอยนางรมอยู่แล้วใช่ไหม กินซีฟู้ดอะนะแต่นี่แบบเพิ่งมาเจอ ว่าเป็นซูชิแล้วมีหอยนางรม โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กำลังใจให้นะครับ ก็รายการฮัทถนัดกินนะครับก็ขอจบรายการไปเท่านี้นะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ